ก็ง่วงนอนอ่ะง่วงนอน
คนหนา พี่เพียง นี่เหรอ พี่มีตาสองตา
ไม้ตาพี่ชั้นเดียวไง
พี่มีสองชั้น
ไม่พี่ไม่ได้มีสองชั้นนะตาพี่ชั้นเดียว ทำไมชอบคนท่วงว่าตาสองชั้นจังเลยคนท่วงว่าตาสองชั้นจังเลย
แต่บอกให้เลยคิ้วพี่เหมือน
เหมือนอะไร
แมงกินูนมากเลยแมงกินูนมากเลย
หรอจริงเหรอว่าเหมือนแมงกินูน
ใช่ เนี่ยนะคิ้วมันใหญ่คิ้วมันใหญ่มากคิ้วมันใหญ่มากคิ้วมันใหญ่มาก
ไหน เหมือนอะไรนะเหมือนแมงกินูน
ใช่
เหมือนเหรอพี่ว่าไม่เหมือนหรอกพี่ว่าไม่เหมือนหรอกพี่ว่าไม่เหมือนหรอก
เหมือน หางหมาเลยหางหมาเลยหางหมาเลย
เหมือนอะไรหางหมาหางหมาอะไรจะสวยขนาดนี้
โอ้คิ้วพี่สิ ยอกลงมา ยอกลงมานี่พี่คิ้วนี่พี่ใส่ไป5 กิโลเมตรเหรอเนี่ย5 กิโลเมตรเหรอเนี่ย5 กิโลเมตรเหรอเนี่ย
เพราะพี่ก็เขียนแบบนี้แหละคิวพี่ก็ง่วงนอนแล้วตอนนี้พี่ก็อยากนอน
สิวขึ้น
มันไม่ใช่สิวนะนี่มันเป็นตุ่มที่แมงวันนะนี่ตรงนี้
โอ้พี่พิมพ์นะ
ตุ่มหนึ่งอะ
ดูจะบอกให้หน้าพี่เริ่มดำขึ้นแล้วหน้าพี่เริ่มดำขึ้นแล้วหน้าพี่เริ่มดำขึ้นแล้ว หน้าพี่ปกติ แต่ว่าคิ้วมันใหญ่มากคิ้วมันใหญ่มากคิ้วมันใหญ่มาก พี่ดูเห็นกระจกไหมฮะอู้ยมันใหญ่จริงนะคิ้วพี่อะ
ดูไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โห พี่เพียมขนขาทำไมขนขาพี่ยาวขนาดนี้
อะไร
ขนขาพี่ยาวขนาดนี้
อย่าไปหลกอย่าไปหลกอย่าไปหลก คิวเธอยืนหนึ่งในหน้าคำให้เลยพิมก็ไม่รู้นะว่าคิ้วพิมเหมือนอะไรพิมก็ไม่รู้
หางดักแด้หางดักแด้หางดักแด้ มันเป็นหางดักแด้แต่เขาจะไหม นี่คือหาง นี่คือหางดักแด้ พี่ไม่ใส่เสื้อในเดี๋ยวไม่ใส่เสื้อในเดี๋ยว พี่มันจะล้างออกไหมเนี่ยลิ้นเนี่ย
ที่จริงก็จะนอนแล้วเด้อจะนอนแล้วจะนอนแล้ว ขี้ข้านว่าแล้วสินอน
เออ
ง่วงนอน
เออ มันนอนคนไปแล้วเด้อ
ตาสิลับแล้วนี่ตาสิลับแล้ว
ไปแล้ว
ตาสิลับแล้วตาสิลับแล้ว ตาสิลับแล้วโอ้ย
นอน เย้เขาสินอนแล้วบ๊ายบาย
สินอนแล้วสินอนแล้ว
โอ้ยอย่าบอกดูเลยโอ้ยอย่าบอกดูเลย